เอ้ย อืม เอ้ย อะไรเนี่ย นี่มันที่ไหนเนี่ย ทำไม นี่มัน อะไรเนี่ย แล้วโลกมันเป็นสีอะไรเงี้ย มันเหมือนขวดแก้วเลยเนี่ย World in a jar I'm too lazy so here you go 1.2 user อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ยในกล่อง มีหินฮะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะขวดแก้วเต็มเลย เดวิสกินไหม กินครับเจ้านาย นะครับ ฉันพอที่ว่าที่นี่ที่ไหนอ่ะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นที่ ใหม่ผมไม่รู้จักเหมือนกันครับ อ๋อแล้วกัน ฉันว่าฉันน่าจะต่อหินไปอย่างนั้นนะคิดว่าไงเจวิส ผมคิดว่าควรจะต่อนะครับแต่ว่าเขา ยังมานะครับผม เนี่ย นี่ขวดแก้วเนี่ย นี่วัวนี่ ตายสิ ไม่ใช่ ต้องต่อ ไป มองจริงทำไมถึงหินสามารถ อยู่ในอากาศได้เนี่ย เฮ้ยการใครน่ะ โอ้แล้วพูดได้ด้วยเหรอใช่จะพูดได้ ฉันชื่อว่า Tony stark นะ ผมไว้ที่นี่ที่ไหนอ่ะที่นี่คือมิติที่3.2นะ 3.2เหรอ อ๋อใช่แล้วฉันมาที่นี่เพื่อที่จะศึกษาโลกนี้นะ เฮ้ย นี่ใครอ่ะ เสียเขาต้องการความช่วยเหลือ ช่วยกันดีกว่า รู้สึกว่าเขาไม่เห็นเสียงเขาอยู่ในขวดแก้ว เราต้องทุบกระจกออกก่อน จริงสิพลังงานหมดไปนี่นา ไม่ตายมาพูดคุยกันดิ เดี๋ยวครับดีไหมครับ อ๋อโอ้โหเสียง <laughs> เสียง
ไม่ได้เจอนานเลยนะว่าไง
หืม คุณเป็นใครอ่ะ
โอ้จำไม่ได้นะเนี่ย ถ้านายยังจะจับฉันอยู่เลย
คนไหนอ๋อ นายมันนี่นายคือโจรคนนั้นใช่ไหม
ใช่
ที่ปล้นแบงค์
แล้วนายต้องไปช่วยเพื่อนฉันด้วยนะเพื่อนฉัน นั่นน่ะ
โอ้โห ดูโหตัวเขา นั้นหน้ากากที่นายซื้อมาวะเนี่ย
ทำเอง
ทำเองเหรอ
ระดับไหนแล้ว
อืมโอ้โห นายชื่อว่าอะไรนะ
โดลัส
ออลัสอ๋อ อ๋อหมอเนี่ยชื่ออะไรอะ
นายต้องไปช่วยเพื่อน ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
หมอเนี่ย อ้าวไอ้นี่มีเพื่อนแล้วลืมชื่อเพื่อนโอ้โหนี่เพื่อนของแท้สุดยอดจริงๆอืม
เป็นลมแก๊ง นายต้องไปช่วยเขาแล้วล่ะ
โอเคค่อยๆนะ แล้วดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โ
แต่เสียงขนาดนั้นแล้วนะไม่ใช่เรื่องแล้ว
หเสียงต่างจากตัวนายเลย
ผมจำได้ว่าเสียงเขาดุ่มกว่านี้เยอะเลย
เออ
นุ่มเหมือนกับ
สวัสดี ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ได้เจอนานเลยว่าไงหลังจากที่
ผมไม่เจอกันนานหาอะไรมึงอยู่ข้างๆกูเนี่ย
ดูเข้าใจแล้ว
นะ อืม นี่ที่ไหนนะครับเนี่ยผมเป็น
คุณจำได้บอกนี่มันคือใครอ่ะ
นายชื่ออะไร
เป็นอะไรเป็นตำรวจเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตำรวจอ๋อไม่เชิงแต่ผมคือ
เจอแม่งไล่จับพอดี
ซูเปอร์ฮีโร่ผมชื่อว่า Tony stark ชื่อในวงการนั่นก็คือไอรอนแมน
อืมฉันไม่รู้จักอะนะฉันไม่เคยดู
แท็กเลยเพื่อน
อ๋อนี่คือการแท็ก
เพื่อ
การแท็ก
แล้ว เอออืม
ถือว่าเพื่อนนายเนี่ยคือเป็นโจรปล้นธนาคารฉันพยายามจับนายหลายคือคนนี้หลายปีละ คนนี้งอดเนื้อสักทีเลย ขนาดฉันมีชุดเกราะที่ไฮเทคขนาดนี้โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโอ้ อ๋ออ๋ออ๋อ
กูต้องรอดกูต้องรอด
เฮ้ย
ตายหมด
เฮ้ยอยู่ที่ผมก็เกิดใหม่เลยอะ
เอ้ย
เฮ้ยเกิดขึ้นผมเกิดได้ไงอะ แสดงว่าคนที่สร้างมิตินี้มาโอ้ยตกอีกแล้ว
เพื่อนเราอยู่นี่นะเพื่อน
เอ้ยเอ้ย เราไม่รู้เราต้องเอาชีวิตรอดก่อนครับตอนเนี้ย
อืม
เออ
โอ้
แย่งกันเก็บอีกปวดหัวเลย
โอ้ นี่มัน
เออผมชื่อโดรัสแล้วคุณชื่ออะไร
อ๋อแล้วผมเป็นเพื่อนกันไง
คุณนะ คุณน่ะชื่ออะไร
ผมชื่อ จิมมี่
อ๋อจิมมี่ว่าแล้วจำไม่ได้
เหมือนจิมมี่ว่าอืม <laughs> แหม อืม
เราก็จำน้ำไม่ได้เหมือนกันนะ
รู้สึกว่าพลังงานกรอบ
อะไรนะอะไร อะไรรอร้านนะ
อะไรรอรัสอ๋อไม่ใช่รอรัสอ๋อรอรัสถุย
ดอลลาร์ ดอลลาร์โอลิฟโอลิฟ
ชื่ออะไรนะ
ดอรัสดอรัส
เอาแล้วมึง
<laughs> โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆกัน
มาขวางอะไรเนี่ย
หลบกันก่อนสิจะตีย่าอ๋อ
ผมนี่ปวดหัวเลย
เฮ้ย
โลกเนี่ยเป็นโลกของขวดแก้วนะ พวกคุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ไม่บอกนึกว่าพะแนง
เออ ผมตกลงมาอยู่ดีก็อยู่ในขวดครับ
ครับ
ผมด้วยครับ
อ๋อ จริงเหรอ แต่ผมนั้นรู้สึกว่า
ใช่เรากำลัง
ผมเข้ามาใน
เดินเล่นกันอยู่แถวป่าเชลิน
อืม โอ้โหแล้วก็อย่างนี้ก็นี่ใช่ไหม
ที่นี่ปลูกป่าเลย
ผมสู่
ผมจะ
ผมเข้ามาใน
มีคนแอบกระซิบข้างหูผมว่า
มิติ มิตินี้เพื่อที่จะว่าจะทำการศึกษาหน่อยว่าที่มัน
โอ้มีฟาร์มไก่ด้วย
มีนี่ไหม ไหน มีไก่ครับไก่ตัวไหนครับ
นู่นไง
ไม่เห็นหรอกแต่ถือว่านานร่างกายคล้ายๆนะคล้ายๆสิ่งที่มันเคยถล่มญี่ปุ่นมา อ๋อว่าใคร คล้ายๆใครรู้ปะ ก็อดซิลล่านี่เอง จิมมี่นายเป็นญาติกับก็อดซิลล่าเหรอ นะ
ใช่เป็นเพื่อน
อ๋ออ๋อเป็นลูกหลานเป็นลูกหลานถึง พอ
เราเป็นเพื่อนกัน
วิทย อ๋อเหรอ โอ้โหเป็นเพื่อนกันโอ้โหนายตัวเล็กกว่าเขาเยอะเลยเนี่ย อือหือ ทำไมเขาถึงเออถามบอกทำไมเขาถึงต้องทำลายญี่ปุ่นอ่ะอุ้ยซอมบี้ผีดิบผีดิบจัดการมัน ลำแสงลำแสงจึบอ้าว
แม่งเกิดอันหน้า
อ้าวแย่แล้วลำแสงหมดแสดงว่าพลังงานหายไป
อุ้ยแม่งเกิดมาสามตัว
โอ้ยมาทีละโตมาพอเจ๋งเนาะ
มาเข้ามาพลังงานหายไปไหน เออไม่ โดไม้
ไม่มีปืนทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีปืน
โดสติ๊ก ปืน
ตีที่
เออ
เอาของเรามาก่อนเพื่อน
มาไงอะ <laughs> ได้รถตบเหล็กโอ้โหได้เหล็กมา ซอมบี้นี้โอ้โหซอมบี้มีเหล็กด้วยเออเออใจเย็นๆเนี่ยนะส่วนเหล็กนี่เอามามันดรอปมาจาก
ของเราเพื่อนของเราเพื่อน สติ๊กสติ๊ก
เจ๊กเหรอ
สติ๊กครับ
เจ๊กโอเค
สติ๊กเราเพื่อน
The Stick of Truth
ผมคำกำมับเลยเนี่ย ผมปวดหัวเลย
คุมกระมับคุมกระมับเออ
เลย
โอ้โหไอ้นี่ ตลกเหรอ
ตลกเลยเฮ้ย
เฮ้ยข้างในขวดแก้ว มีตัวอะไรไม่รู้ถือธนู ลงดีกว่า
ข้าจะจัดการเจ้า
หึ
เว้ย
เอาละพูดอะไรนะ
ข้า
อ้าว เฮ้ย
กินหู
นี่มันไก่ ไก่ข้างในนี้หืม
โอ้ยอร่อยเลยเนี่ย
นายเป็นใครอ่ะ
นายครับ
อร่อยเลยเนี่ย
ช่วยผมด้วย
ฮะเป็นเจ้านายเหรอ
อะไรวะ
เฮ้ยโอ้โห
นายครับช่วยผมด้วยเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปช่วยแล้วนะรอสักครู่
สักครู่สักชาติหนึ่ง เอาช่างเถอะ
ปั๊มเห็นขวดแก้วอื่นนะ
หืม
ไปเล่นตรงนู้นไหมไปเล่นขวดแก้วอื่นไหม
ไม่เราไปใต้นี่บ้านเรา
เออมาไปผมชื่อ
มีเรา
Tony stark เป็นคนรวยที่ตังเยอะ
จำได้ว่าบอกไปแล้ว
เออแต่ตังผม
แย่ช่วยแล้ว
มัน
มันจะบอกว่านายรวยรวยอย่างเดียวใช่ไหม
รวยแต่ลืมตังมาดิ ถึงเอาตังมาก็ไม่ใช้อะไร
อ๋อ
แค่ เดินมาแล้ว
ไว้นะ อือหือ
แค่
ครับเจ้านาย
เดินมาเร็วๆอย่าล่วงนะแค่
เออ
เนี่ย
เฮ้ยที่นี่เสียงเหมือนแมงมุมนะ ไปเลยสิ แล้วที่คุณไปเร็วเฮ้ย หินตะไคร่น้ำ นี่นะ
โอ้ยโอ้โหยเสียงอะไรเนี่ย
ลองขุดไปสิ
เฮ้ยทำไมเราได้ยิน
เฮ้ยตามมา
เสียงอะไรสักอย่างอะ
เออมัน
สตาร์โทนี่
นี่ Tony stark
สตาร์โทนี่
โอ้โหโทนี่สตาร์คชื่อเราโอ้โหโดน
เอาเลย สตาร์โทนี่
ผมอยู่ตรงไกลยังได้เสียงคุณชัดแจ๋วเลย
สตาร์คโทนี่
ก็ไปเอาลาวาน้ำ
อ๋อ ผมใช้ระบบการพูดคุยโดยใช้โทรจิตนะครับผมครับ นะผม
ผมนี่ปวดหัวเลย
เอ้ยจริงๆผม ทำการทดลองกับด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ ชาเซเวีย เออ
ขออีกรอบมึงไงแต่
ผมไม่ได้การอะไรนะ
เอาสักคุมกระหมับเลยเนี่ย
อ๋อ จริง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 ๆผม
ผมปวดหัวเลย ชาเชเวีย
<laughs> ชาเซ ชาเซเวีย
อ๋อชาเซเวีย
คุณ อะไรเนี่ยโอ้โหผมเดี๋ยว
โอ้ย
ผมมาโลกเนี่ยผม
อยู่ใกล้ๆกับพันแมวปะเนี่ย
ฮะ
นั่นชาวเปอร์เซีย
สึก อือหือ
โอ้
เออ แล้วแอบผม
นี่ตีมาก
รู้สึกว่า
เฮ้ยใครวะเออ
ผม รู้สึก
อุ้ย
เฮ้ย
ว่า
ไก่เกิด
ไอ้แจ้
เฮ้ยเจี๊ยบยังไงอะ
เฮ้ยสองตัวแล้วเจ
สวัสดี สวัสดีครับ แล้วทำไมแกถึงวิ่งขนาดนั้นล่ะ ไม่รู้ครับมีคนมาตีผม ไปตีเจ้า คนที่ใส่อยู่ที่หน้าต่างนะครับ
มาใส่สองสามคน มันใส่กันหมดแล้วไม่เดียว
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนฉันหิวอ่ะ เอ้ยจะขังเราดิเราไม่มีที่คุด
ไม่ต้องมาคุยเลย
นี่
โอ้ยโอ้โห กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้ว มือขึ้นยังไงเนี่ย
ต้องขังแก้วไว้อยู่ในนี้ซะแล้ว
เฮ้ยเออเจ๊อยู่นี่ก็ได้
เฮ้ยปิดรูดิ
โอ้ยจะตายแล้วเว้ยจะตายแล้ว
คุณรู้ไว้
รอก่อน โอ้ยเกิดใหม่จนได้
ถูกฆ่าโดย
โอ้โหจะเกิดใหม่เพราะผม
เออไอ้นายที่ใส่หน้ากากชื่ออะไรนะเราจำไม่ได้
ความหิวหายไปเลย โดลาร์
อะไรนะตอละ
ดอลาร์ ดอลาร์โอ้โหชื่อมันชื่อ
อ๋อดอลลาร์เอา
มันต่างยังไงกับชื่อเกมนั่นน่ะ
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยขอเห็นที่ช่อง
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยคุณครับรู้สึกว่าผม
ขอเห็นที่ช่อง
ทำไมอ่ะ
พอผมอยู่โลกเนี้ยรู้สึกว่า
เอาไว้ทำอาวุธเอาไว้บวกกับสไปเดอร์แมน
ผมเริ่มจะพูดเร็วขึ้นนะเมื่ออยู่โลกเนี้ย
เปล่าคุณน่ะลนไปเอง
เหรอ
คุณจำไม่ได้เหรอเมื่อก่อนคุณเป็นนักแรปอะ ที่ร้องเนี่ยโจ๊ะโจ๊ะผมชื่อเอกเลย
ผมชื่อ Tony stark ต่างหาก
เฮ้ยมี stick ไหมฮะมี stick สักอันไหม
เอาเลย ไม่มี
The Stick of Truth
มีปวดหัวเลย เฮ้ยเราต้องทำไอ้นี่ก่อนนะ ซีดดิ เฮ้ยไม้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาไม้ข้างบนก่อนนะ
การ
เฮ้ย
มาต่อ
เออ
ค่อยๆขึ้นนะ
ทำไมมัน <laughs> ทำไมนายเป็นอย่างเงี้ย
อะไร อ้าวโอ้โห ขึ้นไปไม่เหมือนกับจุกก๊อกเนาะ
โอเค เราจะขึ้นไปบนไม้นะเพื่อน
เหมือนกับปลาขวดนะ
เออนั่นแหละเราจะไปขโมยนั่นอ่ะ
ขโมย ขโมยไม้เหรอ
เออใช่แล้วเพื่อน
เฮ้ย
นายตีอะไรวะ เอ้ยทำไมนายเป็นคนนี้
เออเนี่ย
เฮ้ย นายขึ้นมามันได้ไงอะ ดอลลาร์
โอ้ย
ขึ้นได้ไงอะ
เออนายชื่ออะไรนะเราจำไม่ได้อีกแล้ว
ดอลลาร์
ดอ
รอละ
รอลาร์
รอละโอเค
ส่วนมากคนจะเรียกผมว่ารอลานะฮะเพราะผม
รอรอ รอรับ
โอเค
ชอบลา
โอรับ
เพราะว่าเขารักใครไม่ได้เลยที่ต้องรอร้านเดียว
โอรับ โอ้ย
ไปอีกชั้นนึงครับคุณจะเจอสมบัติครับผมจะพูด
คุณขวางทาง
เฮ้ยเฮ้ยโอรับ
เฮ้ยเราเจออุ้ยของเด็ด
โอรับ
อุ
เฮ้ย้
ย
เฮ้ยเราเก็บไว้เราเก็บไว้ไม่แบ่งใครครับเราเป็นโจรนะจอมโจร
แช่ โหแจ้เป็น
เราเป็นจอมโจรนะครับเราขึ้นแล้วครับรถจุดนี้เอาไป
ลูก แจ้ เป็นลูกไก่อยู่
เฮ้ยเอาขวานมา
แม่ขวางทางกู
เฮ้ยเอาขวานนี่เออ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นเหรอโอ้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
อุ้ย
ผมมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์คุณ
อุ้ยเดี๋ยวมันแหลม
อะไรอ่ะ
ย่อ
อะไรอ่ะ
คุณดู
เจออะไรอ่ะ
ผมได้อะไรมา
โอ้โห
เนี่ย
ได้แบ่งไปนะเพชรอยู่เลย นั่นใช่ไหม
โอ้โหมันมุมมันเยอะเฮ้ยใครมีท็อตบ้างอะ
ไม่มี ไม่มี
ผมไม่มี ผมไม่มี เฮ้ยแบ่งผมบ้างดิชุดอ่ะ
นี่นะ
คุณไปเจอมาน้องนั้นเหรอ
ไม่ใช่ผมใช้โปร
โอ้โหเห็นละมันเป็นห้อง
ไม่รอแล้ว
เฮ้ยอุ้ยเอาเว้ย
ไม่เดี๋ยวนะ
เฮ้ยอย่า
โอ้โห
เอ้ยแมงมุมมันเยอะเฮ้ยเอาท็อตมาดิ
เฮ้ย แมงมุมโอ้โห
ท็อตปักเลย อุ้ยแมงมุมมันก็เริ่มอุ้ยแมงมุมตีไม่เข้า
โอ้เกิดมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวคน
โอ้เดี๋ยวตายเบสฟังก่อนเดี๋ยวกูอยู่หลังมึง
ไม่ แบ่งชุดเลยอ่ะ
เฮ้ยฟันไม่เข้า
จริง
รอร้านเร็วรอร้าน
จริงๆเลยเขาเป็น
ฟันไม่เข้า
อุ้ย
จริงๆนะที่เขาว่า
เออ
เขาเป็นเพื่อนกันเนี่ย แหม เอ้าแล้วแจ้เป็นหมุนจริงตรงเนี้ยฮะโอ้โห
โอ้เราได้เมล็ดฟักทองมา เราจะกำเนิดลูกของเรา
โอ้จะ
เขาบอกว่าให้หาเหล็กครับเยอะๆเลยเพราะว่าเราต้องทำ
รู้ได้ไงอ่ะ
เครื่องปั๊มหิน
รู้ได้ไงอ่ะ
เพราะมีคนบอกผมมา
ใครอะ
เป็นหนังหน้าเหรอ
แล้ว
เขาก็บอกว่าเจ้าจงไปหา ถังหาเหล็กถังน้ำ
ก็หาพะแนงหมูมาให้ข้ากิน
ใช่ แต่พันแมงหมูมันหายากมากเลยผมก็เลยไม่ได้หา
เออ อืม พะแนงหมูหายาก นั่นก็แค่ไปเดินที่ปากซอยอ่ะเอาไปเป็นร้านพะแนงหมูอ่ะจบแล้วเออ
หายากนะมันของแรเลยนะ
โอ้โหของแรงพะแนงหมู นายก็แค่ไปเดินปากซอยอ่ะเออ
เจอเพชรแล้วเย่
โอ้ จะยากอะไรไม่แค่ปากซอย
เฮ้ยเจอ emerald เจอ emerald ไว้แลกชาวบ้านได้
ฮะชาวบ้านเหรอ อืม
หรือเปล่าไม่รู้มันมีชาวบ้านบ้างก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ชาวบ้าน ชาวบ้านเหรอ ชาวบ้านเขาชอบเอา ไอ้เอมรอนเหรอ
ใช่เพื่อน
มันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมไปอะไรดีมันตายอยู่แล้วนะเว้ย
มันจะกลายเป็นจอน
เอ้ยผมมาพิเศษเห็นเลือด เห็นเลือดคุณพลังงานคุณเท่าไหร่ ตอนนี้เลือดคุณจิมมี่เหลือ1ใช่ไหม
สว่างแล้ว
ใช่ไหมคุณใช่ไหมจิมมี่
ใช่
โหเลือดแค่นี้มีอาหาร
ประมาณมากอาหารไม่มีเราต้องไปฆ่าพวกนั้นแล้วล่ะ
เฮ้ยคุณว่าคุณเจอเพชรไหม
เฮ้ยเอาแจ้หลุดแจ้
เอาเพชรไหมผมแบ่งบ้างดิ
ไปนั่นแหละ ดับไปเลยแจ้
แบ่งบ้างดิ
ฉันว่านะนายกลับไปเถอะ
เพชร คุณเอาแบ่งบ้างดิเพชรอ่ะ
อะไร
เดี๋ยวช่วยแจ้ก่อนไหม
ชุดเกราะนี่ ชุดเกราะนี่มัน
ช่วยแจ้ก่อนไหม
ถ้าผมแบ่งให้คุณแล้วผมรอดจากแล้วพวกเรารอดจากที่นี่คุณจะไม่จับผมใช่ไหม
ตกไม
ไม่จับเราไม่จับหรอกไม่จับห่รอก นาย นายใส่หน้ากากตลอดเวลาใช่ไหม แต่ถ้านายถอดหน้ากากจะไม่รู้หรอกว่านายเป็นใคร
เดี๋ยว
แต่ว่าไอ้เจ้าหมอเนี่ยไอ้จิมมี่เนี่ย ตัวนายเป็นตัวงี้อยู่แล้วไม่ชุดหรอกนายอ่ะ ไม่ก็ถ้า ไม่ก็ ถ้ากลับไม่ได้ฉันจะแก้ข่าวเขาบอกว่าไง นายตอรัสได้ทำการ ได้หลบหนีไป ได้หลบหนีไปแล้วก็โดนแก๊งอันธพาล ยิงจนเสียชีวิตอย่างเงี้ยนะ